โอ้โห ดูเงินไหลมา ใบสวยมากๆเลยฮะดูกระดูกใบเขา สวยงามจริง และที่สำคัญคือตรงนี้แหละฮะนี่นี่นี่เห็นไหม เป็นรูอยู่ตรงกลางเนี่ย เคยเห็นกันหรือเปล่าเคยสังเกตกันไหมฮะ เนี่ย น้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย เป็นรูสวยงามมากๆเลย หรือว่าเป็นช่องทางของเงินไหลเข้ามา ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ยามค่ำคืนน้าเล็กพามาชม ไม้มงคลของน้าเล็กที่ชื่อว่าเงินไหลมาหรือว่าไม้ตระกูลซิงโคเนียม วันนี้น้าเล็ก สังเกตเห็น โอ้โห ความแปลกประหลาดของเขาก็คือว่า ใบที่เป็นใบแก่นะเนี่ย ใบแก่แล้วจะมีลักษณะมีเป็นช่องนะเป็นช่องโพรง เนี่ย ของตรงบริเวณก้านใบ เนี่ยให้ดูนะฮะเนี่ย ปึ๊บเนี่ยนะ ใบเขาจะแยกเป็น ห้าแฉกนะฮะ หนึ่งเนี่ยใบ ใหญ่อันหนึ่งที่อยู่ตรงกลาง ตัวนี้ มีสองแฉก ตัวนี้ก็มีสองแฉก ที่สำคัญเนี่ย ตรงกลางนี่เป็นโพรงเนี่ย เออมันแปลกดีนะ ไม่เคยเห็นฮะไม่เคยเห็น งั้นใครมีไม้ก็ลองไปสำรวจดูนะว่าใบแก่ของไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยมาดูใบนี้ก็เหมือนกันฮะนี่ อันนี้ใบโดนหนอนกินไปละ เนี่ย ห้าแฉก นี่ มีช่องตรงนี้ คิดว่าน่าจะเป็นช่องของเงินไหลมาดีกว่า เงินไหลเข้าเนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันฮะเนี่ย เนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นฮะนะ โอ้โหถือว่าสุดยอดเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นใบอ่อนใบใหม่เนี่ย เนี่ย ใบเขาจะเป็นแบบนี้ แฉกที่หนึ่ง สองสาม สี่ห้า คือหูตรงนี้เขายังไม่ยังไม่ใหญ่ไง มันก็เลยไม่เป็นช่องนะ พอใบแก่ปุ๊บก็จะเป็นช่องทันทีเลย เนี่ยเนี่ย ลองสังเกตไม้ของท่านดูฮะว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ช่องเงินไหลมาแน่นอนครับผมอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ